หมายความว่าอย่างไรงานนี้นายกเศรษฐาพูดออกมาเต็มๆนะครับในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยบอกว่ามีสสมาขอตำแหน่งผู้กำกับในที่นี้ก็คือตำรวจนะครับ พูดออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยวิโรจน์ก็เอาข่าวของช่อง 3เนี่ย
ใหญ่แถลงใหญ่เลยนะจะเป็นการทำงานร่วมกันมีผู้กำกับผู้การจังหวัดแล้วก็นายอำเภอ
วิโรจน์เอามาโพสต์
พอพูดถึงคำว่าผู้กำกับปุ๊บ นายกก็พูดในทำนองที่ว่าที่สสฝากผู้กำกับใหม่มา
ฮะ
ใช่ ลองฟังดูเลยดีกว่าค่ะ
หลุดเหรอ
ใช่
สทุกท่านคือตัวแทนพี่น้องประชาชน นะครับวันนั้นครูมานิตก็ลองมาพูดและจุดประกายเรื่องของหนี้นอกระบบ นะครับแล้วผมก็จะไปสานต่อเรื่องหนี้นอกระบบผมแบ่งเป็นหนี้สองส่วนหนี้นอกระบบกับในระบบ หนี้นอกระบบเนี่ยก็เป็นหนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหนี้ในระบบด้วย นะครับตรงนี้เราก็จะมีการประชุมวันที่ 28 นี้นะครับโดยเอาดำริของท่านสสมานิตเนี่ย ครูมานิตเนี่ยเป็นคนที่ บอกให้เราไปคุยกันระหว่างนายอำเภอกับผู้กำกับ แล้วก็ผู้การจังหวัดด้วยนะครับความปกครองความมั่นคงมาคุยกันเพื่อที่จะ เรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาแล้วก็ขจัดปัญหานี้ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการ ประชุมร่วมเป็นครั้งแรกระหว่างนายอำเภอ กับผู้กำกับ ใหม่ นะครับผู้กำกับใหม่ซึ่ง ผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้นะครับที่ขอตำแหน่งไปเพราะว่ารู้สึกว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้สมหวังนะครับแต่ก็เป็นผู้กำกับที่เรา เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้แล้วก็ กำจัด ปัญหานี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
หรือมันคิดเป็นอย่างอื่นได้
นี่คุณผู้ชมครับวิโรจน์เอาข่าวของช่อง3เนี่ยเป็นคำพูดของ นายกเศรษฐาเนี่ยเต็มๆนะฮะบอกว่าคนในห้องนี้มาขอตำแหน่งผู้กำกับ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะครับวิโรจน์เคยบอกเลยนะฮะการที่สสมาขอตำแหน่งผู้กำกับกับนายกนั้นเป็นการกระทำที่ผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนนะฮะ อย่างชัดเจนซึ่งเป็นการพูดของท่านนายกในที่ประชุมพรรคแล้วก็มีการระบุอย่างชัดเจนว่าสสก็คือคนที่อยู่ในห้องประชุมมาขอตำแหน่งผู้กำกับใหม่ โดยนายกย้ำว่ามีคนขอตำแหน่งมาเยอะเหลือเกิน แถมในช่วงท้ายยังพูดกำกับอีกด้วยว่ามีไม่น้อยที่สมหวัง วิโรจน์บอกเลยนะฮะว่าคำพูดแบบนี้เหมือนกับเป็นการรับสารภาพของนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับว่าเป็นการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 185 วงเล็บ 3 ที่ระบุเอาไว้ว่าฟังดีนะระบุเอาไว้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนวุฒิสภาต้องไม่ใช้สถานะหรือว่าตำแหน่งของสมาชิกอันมีลักษณะเป็นการก้าวก่ายหรือว่าแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองผู้อื่นหรือว่าพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือว่าทางอ้อมในเรื่องดังต่อไปนี้ วงเล็บ3ชัดเลยฮะ บอกว่าเรื่องของการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายเห็นไหมการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายแล้วการที่นายกพูดว่าผู้กำกับใหม่คงมีผู้ผิดหวังมากกว่าสมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะมีเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่สมหวังสะท้อนว่านายกได้ร่วม หรือสนับสนุนการกระทำความผิดดังกล่าวนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิโรจน์เขาเรียกร้องเนี่ยนะฮะก็คือนายกต้องตอบคำถามกับสังคมให้ชัดนะครับว่าคนที่อยู่ในห้องประชุมที่มาฝากผู้กำกับเนี่ยตำรวจระดับผู้กำกับกับนายกเนี่ย ที่บอกว่ามีเยอะเหลือเกินนั้นเนี่ยมีใครบ้าง แล้วสองนายกจะดำเนินการอย่างไรกับบรรดาสสที่ยกขยงมาขอตำแหน่งผู้กำกับใหม่ในกรณีนี้หากนายกเพิกเฉยไม่ดำเนินการอะไรก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ครั้นนายกจะมาแก้ตัวว่าที่พูดไปเป็นการพูดเล่นผมก็เห็นว่าฟังไม่ขึ้นนะต่อให้พูดเล่นก็ฟังไม่ขึ้นเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่คนระดับนายกรัฐมนตรีจะเอามาพูดเล่นหรือว่ายกเมฆมาพูดโกหกเป็นเด็กเลี้ยงแกะผมยืนยันว่าเรื่องนี้สำคัญมากนายกจะเงียบเนียนไม่ได้จำเป็นต้องมีคำตอบให้กับสังคม ไม่เฉพาะแค่วิโรจน์เท่านั้นนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยรังสิมันต์โรมก็ออกมาซัดเลยนะ รัฐบาลนี้เริ่มต้นไม่ทันไรก็ทำให้ระบบเส้นสายเนี่ยเติบโตแล้วไม่แปลกที่เราได้เห็นองค์กรตำรวจเป็นแบบนี้นี่ใช่ไหมถึงไม่อยากใช้คำว่าปฏิรูปนี่ใช่ไหมไม่กล้ามาตอบกระทู้ในสภาน่าผิดหวังมาก รังสิมันต์โรมบอกว่าผิดหวังแทนตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไม่ได้มีเส้นสาย เรื่องนี้จะต้องตรวจสอบกันอย่างแน่นอนนายกเศรษฐาอย่าได้หนีการตรวจสอบแล้วก็เอาความจริงมาพูดว่าตกลงใครฝากใครบ้างโอ้โหตัว ระบบตัวอีกหรือเปล่าโรมบอกว่าเริ่มต้นไม่ทันใดพูดถึงระบบเส้นสายเนี่ยออกมาต่อหน้าสื่อนะครับ หลุดเหรอ ไม่ได้ตั้งใจเหรอมันหลุดหรืออะไรยังไงกันแน่นะหรือจะบอกว่าเป็นการพูดเล่นเหมือนกับที่วิโรจน์แต่วิโรจน์ก็บอกว่าถ้าจะแก้ตัวว่าเป็นการพูดเล่นเนี่ย มันก็ไม่น่าจะฟังขึ้นโอ้โหคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะน้อยครับที่จะได้ยินระดับนายกพูดในที่เปิดนะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนขนาดนี้นะ พูดชัดเลยนะผมฟังดูก็เหมือนกับ ก็พูดให้เข้าใจได้ว่าคนในห้องนั้น ซึ่งตอนนั้นก็คือสส มาฝากมาขอเก้าอี้ผู้กำกับอ่ะ บางคนก็สมหวังใช้คำนี้ชัดเจนนะบางคนก็ผิดหวังโอ้โหอะไรมันจะชัดขนาดนั้นหลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่านายกรัฐมนตรีจะ ชี้แจงกันอย่างไรครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา590 บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ 390 บาทด้านในมี 10 ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590 ขายแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี10ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ 6 7 8 เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า2ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ เริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอย.ตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390 1กล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกิน 5 6 7 เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390 บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ